สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้ดิฉันขออนุญาตนำสูตรเก่า <coughs> มาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะคะ สูตรนี้ เลขสี่ตัวมาครบสองตัวบนนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมดสองชุดนะคะ ชุดที่หนึ่งทำไปแล้วนี่ชุดชุด อ่าชุดใหม่ทำไปแล้วอันนี้ชุดที่สองนะคะ ทุกท่านนะ อันนี้จะเป็นชุดที่สอง ห้าตัวมาครบสองตัวบน อ่าและเป็นชุดเลขวิ่งสองตัวมาหนึ่งตัวบนนะคะ สูตรนี้ก็เดินดีเดินได้ไปต่องวดที่แล้วก็ได้หกกับสามมาที่หก นะคะ อันนี้ และเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าสูตรนี้ นี่ค่ะ กับสูตรนี้จะไปมาในทิศทางใด ทีนี้จากสี่ตัวดิฉันขอปรับเป็น เป็นห้าตัวนะคะ ทุกท่านนะ จากสี่ขอปรับเป็นห้านะคะ ขอปรับเป็นห้าตัว อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าสูตรนี้จะเป็นไปในทิศทางใด ฝากคำเตือนแล้วก็ไปลุยทำกันดูนะคะ คำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ สถิติและสูตรที่ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมา ขอให้ทุกๆท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะ ก่อนจะนำไปใช้ ช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ จากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้กัน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ตอนที่ดิฉันทำคลิปอยู่นี้ก็คือเป็นงวดเป็นวันที่ที่เก้านะ เพราะว่าดิฉันจะอัดคลิปลงไว้นะคะ ยังไม่ได้ทราบเลขพี่ลาวออกนะ เพราะว่าดิฉันตอนเช้าของวันที่สิบดิฉันจะต้องไปทำบุญนะคะ ไปทำบุญนะคะเอาก็คือทำโรงทานแหละ เอาง่ายๆเนาะ ก็คือไปทำโรงทานนะคะ ที่วัดเนาะ เพื่อจะสร้างบุญสร้างกุศลและสร้างบารมีนะคะ อ่ะก็เลยยังไม่ทราบนะคะว่าพี่ลาวออกอะไร เพราะเราทำตอนนี้ก็จะประมาณบ่ายอ่ะประมาณ สี่โมงห้าโมงเย็นเนี่ยนะคะสี่ห้าโมงเย็นนะคะ ก็เลยยังไม่ได้พูดให้ฟังว่าพี่ลาวออกอะไรนะคะ มา ท่านใดที่อยากจะ ดูชุดสรุปฟรีๆนะคะ ทุกท่านนะ เข้าไปใน ไลน์ ไอ ดี แอท เอ ซี เก้าเก้าห้า คัดให้ทั้งพี่ไทยพี่ลาวนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอ ซี เก้าเก้าห้า ไปดูไปชมกันแบบฟรีๆนะคะ ทุกท่านนะ ขอให้โชคดีกันทั่วหน้านะคะ รอบนี้ขอให้เฮงขอให้ปัง พี่ไทยก็ขอให้เข้า พี่ลาวก็ขอให้มานะคะ อ่า พี่ไทยนะคะ แอดไลน์เข้าไป แอท เอ ซี เก้าเก้าห้า เข้าไปดูไปชมกันฟรีๆได้เลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเด้อ ไปดูกันเลยนะคะทุกท่านนะเข้าไปดู add ไลน์ไปดูนะคะ add ไลน์ไปดูไปชมกัน อ่าตอนนี้พี่ลาวกำลังเดินได้ดีได้นิ่งได้ ได้สวยงามมากนะคะทุกท่านนะเดินดีมากตอนนี้นะคะโดยเฉพาะเลขวิ่งนะทุกท่านงวดที่ผ่านมาเนาะได้ให้วิ่งห้ารองสามกับสี่มาทั้งสามทั้งสี่เลย นะคะ มาทั้งบนทั้งล่างเลยมารอบนี้เรามาดูกัน สำหรับห้าตัวมาครบสองตัวบนจะเป็นยังไงมาดูกันนะคะแสนบวกหมื่นบวกสิบหน่วยที่สี่ แล้วช่วงค่ำก็จะไปต่อนะคะไปทำบุญต่อที่วัดกรรมฐานวัดพระกรรมฐานเนาะ ไปทำบุญพระอาจารย์ท่านเสียนะคะของสาขาหลวงพ่อชานะคะที่นี่จะมีวัดป่าเขาเขาเรียกว่าวัดป่าโพงวัดป่าโพงอะไรนี่ประมาณนี้นะคะแต่เป็นสาขาของหลวงพ่อชานะคะทุกท่านเนาะ ดิฉันต้องไปช่วงเย็นเพราะเขาว่าอ่า เขาเรียกว่าอะไรอะมรณภาพบอกไม่ใช่ ท่านเสียชีวิตอะนะคะก็เลยต้องไปเพราะเป็น พ่อแม่ของสามีเขาเป็นโยมอุปถากอยู่ที่นั่นนะคะ มาเรามาดูกันนะคะทุกท่านมาดูกัน แสนบวกหมื่นสี่บวกห้าเป็นเก้า ตัวนี้จะเป็นสิบหน่วยที่สี่นะคะสิบหน่วยที่สี่นะคะเลขสามตัวครั้งที่สี่แหละ สามบวกหกเป็นเก้าค่ะอ้าว เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สามบวกเก้าเป็น สิบสอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกนะคะแปดสามสองเก้าหก ใช่ไหมคะเดี๋ยวนะอ๋ออันนี้ต้องเป็นเลขเก้าค่ะ ผิดพลาดครั้งใหญ่ขออภัยนะคะ ต้องเป็นเลขเก้าอันนี้จะเป็นเก้าสิบสิบสองนะจะเป็นเลขสองนะตรงนี้ต้องเป็นเลขสองนะคะ เก้าสิบสิบเอ็ดนะคะเก้าสิบสิบเอ็ดได้ สามบวกเก้าเป็นสิบสองเก้าสิบสิบเอ็ดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอันนี้เก้าบวกสองเป็นเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งนะคะตัดออกไปเลย ได้หนึ่งนะคะหนึ่งบวกห้าจะเป็นหก หกบวกเก้าเป็นสิบห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองสองบวกเจ็ดเป็นเก้านะคะ ตัวเลขจะได้หนึ่งหกห้าสองเก้านะคะไปดูในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสิบเก้า หกสิบแปดนะคะรางวัลที่หนึ่งออกสี่หกหนึ่ง สองห้าสองนะคะ สองห้าสอง สองตัวก็คือห้ากับสอง มีไหมคะมีห้ามีสองค่ะ ถูกต้องนะคะ มาดูกันต่อในหนึ่งธันวาไปใช้สิบหกธันวาคมนะคะ สี่บวกหกเป็นสิบได้ศูนย์ เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ ศูนย์บวกสี่ก็จะได้เลขสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้าค่ะ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองนะคะ อ่ะทีนี้เราจะมาดูกันนะคะ ตัวเลขออกมาแล้วนะคะทุกท่าน สูตรนี้จะว่าไปเนี่ยมาสองตัวล่างด้วยก็คือสองสอง ถ้ามาเบิ้ลก็คือสองสอง วันที่สิบหกธันวาคมหกสิบแปด เจ็ดหกสามแปดเก้าห้า เลขที่ออกก็คือแปดเก้าห้า สองตัวคือเก้ากับห้า แต่หลักร้อยมาด้วยนะคะอ่ะรอบนี้หลักร้อยก็ตามมา สองตัวล่างก็ห้าสองเห็นไหม เออเขาก็มาดีเห็นไหมมาห้าสองดูนะว่าจะไปครบเซตไหม ไปกันต่อในงวดวันที่สิบหกธันวาไปใช้สองมกรานะคะทีนี้ก็จะกลายเป็นว่าข้ามปีนะ จะเป็นว่าข้ามปีมาดูกันนะคะจะมาหรือไม่ แสนหมื่นเป็นสิบสามได้เลขสาม สี่เก้า ได้สามได้สิบสามเช่นกันสามบวกสามจะเป็นหกโอ้ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งหนึ่งบวกเก้าเป็นสิบได้ศูนย์ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ หกหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่นะคะตัวเลขออกมาแล้ว ตัวเลขออกมาแล้วนะคะทุกท่านนะวันที่สองมกราคมนี้คือข้ามปีนะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะทีนี้ หกหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่เรามาดูในวันที่สองมกราคมนะคะ ข้ามปีแล้วนะแปดสามเจ็ดเจ็ดศูนย์หก เลขที่ออกก็คือเจ็ดศูนย์หก ศูนย์กับหกก็ต้องมีมานะคะถึงจะถูก ส่วนจะมาหลักร้อยด้วยนี้เป็นอะไรที่แบบคือแบบมันก็ เขาเรียกว่าอะไรโบนัสเนาะเป็นโบนัสให้เรานะคะเพราะว่าเราทำสองตัวบนนะคะทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือหนึ่งหกมันตามมา หนึ่งหกล่าง ห้าสองล่าง สองสองล่าง ไปกันต่อค่ะเรามาดูกันต่อในงวดวันที่สองมกราไปใช้สิบเจ็ดมกราคมนะคะ สูตรนี้ดิฉันคิดว่าเฟี้ยวมากพอได้ใช้ได้เลยแหละ แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งค่ะ เย็ดเคหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบได้ศูนย์ สองเจ็ดหกสามศูนย์นะคะ สองเจ็ดหกสามศูนย์ มาดูรอบวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสิบเก้านะคะ รางวัลที่หนึ่งออกแปดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสองนะคะ เลขที่ออกก็คือเก้าเจ็ดสอง สองตัวก็คือเจ็ดกับสอง ซึ่งมาที่เจ็ดมาที่สอง แต่สามไม่มา เอ้ยแต่แต่เก้าไม่มานะคะ มาสองตัว เจ็ดกับสอง แต่มาดูเลขสองตัวล่างสิ ศูนย์ สองเนี่ย สองกับศูนย์นี่มาเลยนะคะ ทุกท่านนะ สองกับศูนย์มาอีก ไปดูสิบเจ็ดมกราไปใช้หนึ่งกุมภานะคะ ทีนี้ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สี่ไปบวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองนะคะ ได้สี่ได้เก้าได้แปดได้ห้าและได้สอง ทีนี้เรามาดูกันในหนึ่งกุมภาไปใช้สิบหนึ่งกุมภาพันธ์รางวัลที่หนึ่งออกหนึ่งเจ็ดสี่หกสองเก้านะคะ เลขที่ออกก็คือ หกสองเก้า สองเก้ามีไหมคะ มีเก้ามีสอง มาสองตัวนะคะ สองเก้าของเราก็มา แล้วที่สำคัญก็คือสี่กับแปดก็มา ไอ้จ้ะ มันจะมาแทนที่ ให้บนออกล่างให้ล่างออกให้บนแถมล่างให้ล่างแถมบนหรือเปล่านะคะ ในชุดนี้ขอให้มาขอให้เข้าขอให้ได้ ขอให้มาทั้งบนทั้งล่างนะทุกท่านนะอ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อในรอบดีเดย์นะคะ ทุกท่านนะ เดี๋ยวขออนุญาต ขีดนิดนึงเนาะ ขออนุญาตขีดนิดนึงนะคะห้ากับสองนี่คือสองตัวมา เก้ากับห้า สองตัวมา อ่ะนะอันนี้ศูนย์กับหกสองตัวมา ศูนย์หก อันนี้เจ็ดกับสอง สองตัวมา อันนี้สองกับเก้า สองตัวมา นี่ค่ะ จะได้ตัวเลขออกมาประมาณนี้นะคะ ออกมาประมาณนี้ แล้วเรื่องของเรื่องก็คือสี่กับแปดมา ศูนย์กับสองมา หนึ่งกับหกมา ห้ากับสองมา สองกับสองมานะคะนี่คือเป็นอะไรที่วิเศษที่จะทำให้เรานี้น่าสนใจยิ่งขึ้นนะคะทีนี้เรามาดูกันในรอบดีเดย์กันดีกว่า หนึ่งกุมภาไปใช้สิบหกกุมภาพันธ์นะคะทุกท่านนะ สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบเก้า หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด สี่บวกหนึ่งเป็นห้า อ่ะมาดูกันในรอบดีเดย์นะคะทุกท่านนะ หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด สี่บวกหนึ่งเป็นห้า แปดบวกห้าเป็นสิบสามมาแล้วก่อนกัน ผู้มาก่อนการคือเลขสามนะคะ สาม สามนี่สามสามเป็นไปได้นะทุกท่านนะอย่าทิ้งนะสามสามบอกไว้ก่อน แต่อาจจะไปล่างก็ได้นะคะ สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งนะคะสามแปดเจ็ดสี่หนึ่ง ไอ้ยะทำไมมาแบบนี้ ทำไมเธอมาแบบนี้ มาชนกับชุดนี้นะคะดูนะมันจะเป็นอย่างไรจะเป็นอย่างไร อันนี้สองตัวบนล่างนะคะสองตัวบนล่าง หมายถึงว่ามันไปบนไปล่างนะคะสูตรนี้ส่วนสูตรนี้นะคะมีไหม มีห้าสองไหมไม่มี หนึ่งหกมีไหมมีหนึ่งหก ศูนย์หกกับหนึ่งหก ส่วนตัวนี้ศูนย์สองไม่มีมีสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง อ่าพี่พี่เจ้านี้เนี่ยไปบนแน่นอนเลยนะคะไม่ค่อยจะไปล่างนะ อ่า เจ็ดสองข้างล่างศูนย์สองมาตัวเดียว อันนี้ งวดที่แล้วอันนี้จะเป็นสองเก้าแล้วก็สี่แปดอ่าอันนี้มาสองเก้าบนอย่างเดียวมาดูกันในรอบนี้นะคะทุกท่านค่ะ รอบนี้จะเป็นฉันใด ห้าไม่มีหนึ่งมี อ่าหนึ่งมีหนึ่งดอก แล้วที่ชนเนี่ย สองไม่มี ศูนย์ไม่มีเก้าไม่มี ห้าหนึ่งสองศูนย์เก้าห้าหนึ่งสองศูนย์เก้า จะมาครบสามตัวเลยไหมชุดนี้ จะมากี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัว จะมาทั้งหมดแปดตัวไหมนะคะในชุดนี้ จะมาทั้งบนทั้งล่างเลยหรือเปล่านะคะชุดนี้นะ เออ มาเรามาเขียนให้ดูก่อนนะคะทุกท่านนะ สองสูตร อันนี้เลข ห้าตัว มาครบ สามอ่ะสอง ตัวบน อันนี้แถมให้ด้วยเลขล่างนะคะแถมล่างให้ด้วย แต่ที่ผ่านมานะทุกท่านนะอ่าเนี่ยสองสูตรเนี่ยเห็นไหม สี่มี เก้ามี สี่กับเก้ามีสองตัวแล้วแปดไม่มีห้ามีสองมีจะชนอยู่ที่สี่ที่เก้าแล้วก็ที่ห้าค่ะ สี่เก้าห้านะคะ เนี่ยห้าสี่เก้าเก้าสี่ห้า งวดต่อมานะคะจะชนที่หกอ่ะมีหก หนึ่งมี ศูนย์มี เจ็ดกับสี่ไม่มีอันนี้มีสองกับสามมีหกหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์มาศูนย์หก ต่อมานะคะต่อมา สามสี่สองหนึ่งเจ็ด สาม สี่ไม่มีสองเจ็ด สามสองเจ็ดค่ะมาเจ็ดสอง อ่ารอบนี้ ห้ามี หนึ่งไม่มีสองมีเก้ามี มีมีเก้าห้าสอง แต่ผลปรากฏว่ารอบนี้นะทุกท่านนะ มีหนึ่งตัวเดียวเท่านั้นที่ชน ถ้าหนึ่งไม่มานะคะถ้าหนึ่งไม่มาเนี่ยตัดออกไปอย่างละตัวเนี่ยจะเหลืออยู่แปดตัว ห้าสองศูนย์ เออ อ่ะ มาดูชุดนี้ชุดนี้คือล่างตามมาทุกรอบเลยนะคะ นี่คือชุดนี้ล่างตามมาทุกรอบ งวดที่แล้วออกอะไรเนี่ยเจ็ดสองแล้วอะไรคะ สองเก้านี่ตัวนี้ขาด ตัวนี้ขาด ขาดสองนะมาที่เลขเก้าตัวเดียว แต่รอบนี้ชนกับสูตรนั้น สามแปดเจ็ดสี่หนึ่ง สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง สองสูตรประกบกัน ท่านอยากจะใช้ชุดไหนชุดนี้สวยกว่านะที่ฉันว่านะห้าหนึ่งสองศูนย์เก้าอ่ะ ห้าหนึ่งสองศูนย์เก้าส่วนสูตรนี้สามแปดเจ็ดสี่หนึ่ง สามแปดเจ็ดสี่หนึ่ง สูตรนี้จะไปล่างเลยไหม สูตรนี้จะไปบนไหม ทั้งทั้งที่มันเป็นเลขบนเลขบนอย่างเดียวนะมาสองตัวบน หนึ่งตัดค่ะ เชื่อมที่หนึ่งค่ะ แต่จะมีห้า สองศูนย์เก้า ห้า สองศูนย์เก้า แล้วก็จะเป็น สามเจ็ด อ่ะ แปดสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ไม่มีเลขอะไรในนี้ เลขหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าไม่มีเลขหกตัวเดียว เออ งานงอกเลย ถ้าเป็นชุดนี้สามแปดเจ็ดสี่สองสี่หนึ่งนี้นะคะ สามแปดเจ็ดสี่หนึ่ง ต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุด แต่สูตรนี้คือเดินมาทั้งบนทั้งล่าง เดี๋ยวนะดิฉันจะลองจัดชุดนี้ดูนะ สามแปดสามเจ็ด สามสี่ สามหนึ่ง สามแปดสามเจ็ดสามสี่สามหนึ่ง แปดเจ็ด แปดสี่แปด แปดหนึ่ง แปดเจ็ดแปดสี่แปดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง สี่หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจะมีสิบตัว นะคะจะมีสิบตัว ผลปรากฏว่าสูตรนี้มีเลขหนึ่งอยู่ตัวเดียว ลองดูในส่วนหลัก ร้อยสิบหน่วยอ่ะร้อยสิบหน่วยกลายเป็นว่าเลขหนึ่งมีอยู่ในหลักหน่วย ค่ะ แปดสามแปดเจ็ดสี่หนึ่ง สามแปด เจ็ด สี่หนึ่ง เลขแปดกับเลขหนึ่งเอากลายเป็นแปดหนึ่งนะคะน่าสนใจก็คือแปดหนึ่ง ส่วนสามส่วนเจ็ด เจ็ดถ้ามาก็คืออยู่หลักหน่วย สี่นี้ไม่มีเลยนะคะสี่ไม่มีเลย อ้าว จะเป็นอย่างไรล่ะทีนี้สูตรแรกก็ยังมีห้าหนึ่งสองศูนย์เก้านะ ยังพอยังตัดได้อยู่แต่สูตรที่สองมาตัดไม่ได้เลยนะคะทุกท่านนะ เนี่ย ห้าไอ้สิบตัวเนี้ย ตัดไม่ได้เลย ลองเดี๋ยวรอดูคือแต้มสองตัวเออเอาง่ายๆคือสองตัวล่าง รอดูสองตัวล่างนะชุดนี้จะมาสองตัวล่างไหม <coughs> ตัวเลขนะคะถ้าเลขล่างมาอย่าลืมสอบสามสามนะคะทุกท่านนะ ถ้าสาม เป็นไปได้ที่จะมาสามสามล่างได้นะคะส่วนเลขบนเนาะถ้าถ้ามาแค่ตัวเดียวก็จะเป็น ถ้าจะไปที่สองหนึ่งเป็นไปได้ไหมสองหนึ่ง แปดหนึ่งและก็เก้าหนึ่งนะคะต้องดูที่แต้มด้วย สองหนึ่งก็คือแต้มสาม สอง แปดหนึ่งก็แต้มเก้า เก้าหนึ่งก็แต้มศูนย์ แค่นั้นแหละนะคะที่มันจะเป็นไปได้ ถ้าเกิดว่า <coughs> โอ้ย เบื่อมากเลย น่าเบื่อมากเลยฮะทุกท่าน เป็นหวัดเนี่ย <coughs> เหนื่อยนะเนี่ย พูดยาวๆเยอะๆก็เหนื่อยนะคะ อ่ะมีแต้มเก้าด้วย แต้มเก้า หนึ่งแปด อ่ะ อ่ะแปดหนึ่งแต้มเก้า สองหนึ่งแต้มสาม แต้มสามไม่มี เก้าหนึ่งแต้มศูนย์มี อ่า มีเก้าหนึ่งกับแปดหนึ่ง น่าสนใจ ถ้าเกิดบน ถ้า ถ้า ถ้าชุดนี้มาข้างบนก็จะประมาณนี้ อ่ะ ขอให้โชคดีนะคะทุกท่านนะ ชุดนี้ก็คือเป็นชุดนี้ ตัวตัดมันตัดได้เลขหนึ่งตัวเดียว ก็เลยคิดว่า ตัวนี้ถ้าจะมานะแปดหนึ่ง แต้มเก้า เก้าหนึ่งไม่มี ถ้ามาหนึ่งตัวเดียวนะ ทั้งสองฝั่งเนี่ย ทั้งสองสูตรเนี่ยมาหนึ่งตัวเดียว ตัวนี้ก็จะไปที่เก้าหนึ่ง ตัวนี้ก็จะได้ที่แปดหนึ่ง อ่ะลองดูชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้น เสียดายมันไม่มาด้วยกันนะคะ มีเลขหนึ่งตัวเดียวที่ชน ปกติมันจะมาทั้งสาม มันจะมาชนอยู่สามตัว มันก็เข้าสองตัวใช่ไหม แต่รอบนี้มันดันมาไม่เหมือนชาวบ้านเลย กลายเป็นเลขหนึ่ง เป็นตัว เน้นให้ ถ้าสมมติว่ามาหลักร้อย ถ้าเป็นเลขหลักร้อยไปนะคะ จะ จะวิ่งไปอยู่หลักร้อยก็คือเลขสาม อ่ะ กลายไปอยู่หลักร้อยนะคะ เลขสามกับเลขเจ็ด แล้วก็เจ็ดมีสิทธิ์มาหลักหน่วยก็ได้ นะคะ อ่ะลองดูสูตรอื่นๆก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นสูตรหกตัวมาครบสองตัวบน ที่ผ่านมาก็คือเขาก็อยู่ใน safe zone ของเขาอยู่ ยังไม่กระโดดออกหนีไปซะเลยนะ เดี๋ยวเราไปเทียบกับแต้มสามตัวบนให้ดูนะคะ ขอให้โชคดี คลิปนี้รอบนี้สวัสดีค่ะ